เฮ้ย ไม่ได้มีด้อมเดียวนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ร่วมงานกับยูนิเซฟมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็เป็น Friend of UNICEF ด้วยนะครับ อ่ะ ให้เวลา แฟนด้อมก่อน อ่ะ ลำดับต่อไป อ้าว ให้เวลาแฟนด้อมของบ้านมุดก่อนนะฮะ ศิลปินท่านต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณมิวศุภศิษฏ์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว ครับ นี่เราให้เวลาแบบเต็มที่มากเลยนะทุกบ้านนะ ครับผมอ้าว ต่อไปนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณจินจินนะครับ สวัสดีครับได้เชิญเลยฮะ ลำดับต่อไปครับ คุณทับทิมอัญรินทร์ครับ เชิญเลยครับ อันสุดท้ายนะครับคุณชิงชิงคณิษฐาครับ ว่า5ท่านเนี่ยต้องบอกว่าจะเป็นศิลปินที่จะมีส่วนร่วมนะครับกับกิจกรรมของ The Blue Carpet Show for UNICEF นะครับอยากจะให้แต่ละท่านเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับผมว่าแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์อย่างไรนะครับผมกับ การเป็น Friends of UNICEF บ้างเริ่มที่คุณเป๊กก่อนแล้วกัน ครับผม
ครับผม ก็ มีโอกาสร่วมงานกับยูนิเซฟหลายครั้งแล้วนะครับ
ครับผม
ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่ได้ไปลงพื้นที่นะครับ แล้วก็ผมไปมา3ที่แล้วนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่ไนจีเรีย
ผมจำได้ที่หนึ่งนะเคนยาด้วยใช่ไหมฮะเคนยา
เคนยาครับเคนยาครับ
ครับผม
เคนยาครับ แล้วก็ ที่เคนยาเนี่ยนะครับ คือเขาลำบากมากจริงๆนะครับคือเขา
ครับ
น้องๆเนี่ยครับเด็กๆเนี่ยนะครับคือขาดสารอาหารกัน
ครับ
ทั้งประเทศเลย
ครับ
ไม่มีอะไรจะทาน
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ ป่วยเสียชีวิตอะไรเงี้ยครับต้องแบบว่าลำบากมากๆนะครับ
ครับ
ส่วนที่เชียงใหม่เนี่ยก็ ครอบครัวของน้องๆเนี่ยลำบากมาก
ครับ
คือน้องต้องนอนในเล้าไก่
โอ้
ใช่ครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไปหางานทำตอนช่วงโควิดก็ไม่มีงานทำ
ครับครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็ครั้งล่าสุดผมได้ไปที่ ชุมชนคลองเตยมานะครับ
ครับ
ก็ เป็นช่วงที่ลำบากมากสำหรับน้องๆนะครับ
ครับ
เพราะว่า น้องๆไม่มีโอกาสที่จะได้มีของเล่น
อืม
นะครับ ขาดการศึกษานะครับ แล้วก็ เรื่องความปลอดภัยอะไรเงี้ยครับเพราะอยู่ในชุมชนมันไม่มีอะไรแบบว่าปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ก็ดีใจนะครับที่ได้ไปเห็นสิ่งเหล่านั้นมา แล้วก็ได้มาถ่ายทอดนะครับ
ครับ
ให้ทุกคนได้ฟังกันในวันนี้ว่าจริง
โอ้
ๆ แล้วชีวิตของน้องๆแต่ละคน
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เผื่อว่าทุกคนจะช่วยเหลือกันไม่มากก็น้อยอะครับ ครับผม
จะได้ช่วยกันต่อไปด้วยนะครับผมเห็นบอกว่ามีส่วนในการช่วยทำ
ต่อไปครับผม
Magic Box ใช่ไหมฮะไปให้มอบให้กับน้องๆในชุมชนคลองเตยด้วย
ใช่ครับก็เป็น Magic Box นะครับ
ครับผม
ที่ผมได้ช่วยแบบว่าแพ็ค
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ ช่วย นำไปให้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าใน Magic Box เนี่ยนะครับจะมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ก็ต้องติดตามในวันที่2
ครับ ถึงจะได้รู้เพราะว่าชื่อก็ฟังดูน่าลุ้นแล้วใช่ไหมฮะว่า
ใช่ครับ
เป็น Magic Box นะฮะ
Magic Box ครับ Magic Box ครับ
มันจะมีอะไรที่พิเศษอยู่ข้างในแน่นอน
ครับผม
สำหรับน้องๆนะครับผมอ่ะคราวนี้มาต่อกันที่คุณมิวนะหรือว่าน้องมิวนะครับผม พูดถึงส่วนร่วมในกิจกรรมของ The Blue Carpet Show for UNICEF สักนิดหนึ่งครับ
ก็สวัสดีครับทุกคน สวัสดี แฟนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ
ครับผม
ก็ สำหรับผมเองนะครับผมก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับยูนิเซฟอันนี้เป็นปีที่2ครับ ก็มีการโชว์ตอนปีที่แล้วแล้วก็ของปีนี้คือปีนี้เนี่ยเนื่องด้วยวันที่2ผมติดภารกิจต้องไปต่างประเทศก็เลยอาจจะมาร่วมโชว์ไม่ได้
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากมาช่วยโปรโมทในวันนี้ครับผม
อืมครับ
ก็ต้องบอกว่า อย่างที่พี่เป๊กบอกไปคือ ทั่วโลกมีเด็กๆที่ขาดแคลนเยอะมากเนื่องด้วยปัญหาครอบครัวเนื่องด้วยปัญหาของสังคมที่เขาเติบโตมาอะไรครับผมทำให้แบบมีเด็กๆที่มีปัญหา
ครับ
แล้วเรารู้สึกว่าทางยูนิเซฟเนี่ยช่วยเหลือคนเหล่านั้นได้ดีมากๆในเวลาที่ผ่านมา
ครับ อืม
แล้วก็พอมีโอกาสปุ๊บเรารู้สึกว่าอยากมีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเด็กๆเหล่านั้นให้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ อืม
มีการศึกษาที่ดีขึ้นมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้สังคมของเขาเนี่ยดีมากขึ้นด้วย
ครับผม
รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาในวันนี้ครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นส่วนของน้องมิวนะฮะที่ร่วมงานกับยูนิเซฟมาก็ในปีนี้เป็นปีที่2แล้วด้วย
เป็นปีที่ 2ครับ
ครับผมขอบคุณน้องมิวมากนะฮะนอกจากคุณเป๊ก น้องมิวแล้วนะครับผมวันนี้เรายังได้รับเกียรติจากคุณจินคุณทัพทิมแล้วก็คุณชิงชิงนะฮะก็เป็นตัวแทนของฝั่งนักแสดงจากทางช่อง7 HD นะครับผมที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราด้วย เป็นยังไงบ้างเล่าความรู้สึกให้เราฟังหน่อยเริ่มจากใครดีฮะเอาคุณจินก่อนไหม ครับผม
คือสวัสดีครับ โอ้โห ขอเสียงดังกว่านี้ได้ไหมฮะ300บวกเข้ากล่องครับ
300บวกข้าวกล่องเหรอ
ผมแซวเล่นนะครับ
ครับผม
พี่เต๋อครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมครับ
ครับ
คือผมก็รู้สึกว่าพอมาอ่านรายละเอียดจริงๆอ่ะ ผมแบบ respect มาก
ครับผม
แล้วก็แบบรู้สึก impact กับตัวผมมาก
เราให้รู้เนาะถือเลยเนาะว่ายูนิเซฟสิ่งที่ยูนิเซฟทำให้กับเด็กๆทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับผมรู้สึกว่าคือเราเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วครับอย่างปลูกฝังจากคุณแม่
ครับผม ครับ
แต่พอเราทำแบบนี้ผมรู้สึกว่า ยูนิเซฟอะได้ย่อทั้งหมดเพื่อมารวมเป็นยูนิเซฟ
ครับ
ซึ่งทีเนี้ยพอเรามาทำกับยูนิเซฟกลับกลายว่าเราได้ช่วยเหลือทั่วโลก
โอ้
ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมต้องขอบคุณผู้ใหญ่ยูนิเซฟแล้วก็ขอบคุณช่อง7ด้วยครับที่ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้
ครับผม โอ้ โอ้น่ารักมากเลยโอ้เอาเสียงปรบมือให้น้องจินด้วย
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ต่อมาเป็นใครดีทัพทีมหรือใครดีฮะ
เอาทีมกันนะคะก็สวัสดีนะคะ
ครับผม
ค่ะก็ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะค่ะสำหรับทีมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมกับทางยูนิเซฟ
ครับผม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยทางยูนิเซฟก็ได้เชิญมาแล้วแต่ว่าทีมก็ติดภารกิจไปทำงานที่ต่างประเทศเช่นเดียวกันก็เลยไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมได้ครั้งนี้ค่ะถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยเพราะว่าทีมอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับทางยูนิเซฟอยู่แล้วนะคะแล้วก็โดยส่วนตัวเป็นคนที่สนับสนุนยูนิเซฟมา
ครับ ครับ อ๋อ ครับผม ครับ
หลายปีแล้วเหมือนกันค่ะพอครั้งนี้มีโอกาสก็เลยแบบดีใจมาก
อ๋อ ซึ่งจริงๆเห็นบอกว่าเป็นความฝันตั้งแต่วัยเด็กอยู่แล้วที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือพร้อมไปกับยูนิเซฟ
ใช่ค่ะคืออย่างหนึ่งเนี่ยที่ทีมทำมาตลอดก็คือในส่วนของการแบบเป็นจิตอาสาอย่างที่ทุกคนเห็นอีกหนึ่งบทบาทของทีมเพราะฉะนั้นเวลาที่ทีมมีโอกาสที่จะได้ไปช่วยเหลือหรือเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ
ครับ ครับ
ส่งต่อความช่วยเหลือไปยังน้องๆหรือทุกคนที่ขาดแคลนหรือคนที่ประสบปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอะไรที่เราอยากจะให้ความร่วมมือด้วยอยู่แล้วแล้วก็อยากจะสานต่อตรงนี้ด้วยอยู่แล้วค่ะ
ครับ ก็ได้ช่วยเหลือด้วยแล้วก็ถือว่าเป็นการเติมเต็มความฝันของเราที่อยากจะช่วยเหลือมาตลอดด้วย
ใช่ค่ะเป็นเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความสุขของทีมด้วยดีกว่า
นะฮะ ครับ
เราเวลาเราได้มีโอกาสได้ไปมอบความสุขให้กับทุกคนเราก็ได้ความสุขนั้นกลับคืนมาเช่นเดียวกัน
โอ้น่ารักมากเอาเสียงปรบมือหน่อยครับ อ่ะมาที่น้องชิงชิงบ้างนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ เอาจริงๆเป็นปีนี้ก็เป็นปีแรกใช่ป่ะฮะ
ใช่ค่ะเป็นปีแรกที่ได้ร่วมงานกับยูนิเซฟค่ะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ ก็ชิงขอเชิญชวนดีกว่า ก็ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้มาช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย ชิงเชื่อว่า
ครับ
จากที่เราช่วยกันเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันจะส่งผลให้แบบเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้ ก็มาช่วยเหลือกันเยอะๆนะคะ
ครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราให้ตัวแทนหรือว่าคนละประโยคก็ได้นะฮะเรียนเชิญทุกคนนะครับมาชม The Blue Carpet Show ที่จะมีขึ้นในวันที่ 2 กรกฎาคมทางช่อง 7 HD นะฮะช่วยฝากเรียนเชิญกันสักนิดหนึ่งแล้วกัน เริ่มจากใครดีอ่ะเริ่มจากคุณเป๊กแล้วกันฮะ Friend of UNICEF ครับผมเชิญเลยฮะ อ้าว คุณเป๊กให้คุณจินก่อนเนาะได้อ่ะโอเค
ครับ ครับผม ครับผมก็วันที่2นะครับก็จะมีหนังสั้นด้วยครับ
ครับ
หนังสั้นนะครับที่ทำขึ้นมาพิเศษครับมีพี่เป๊กผลิตโชคแล้วก็มีพี่มีนพิชยาครับแล้วก็มีน้องเข้มหัสวีด้วยครับจะมาคอย
ครับ
เล่าเรื่องราวของการช่วยเหลือครับของยูนิเซฟด้วยครับ
ครับผม ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งครับ
เป็นไฮไลท์นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราพูดถึง
เป็นไฮไลท์ใช่ครับ
line up ศิลปินที่จะมาร่วมในงานไปนะฮะแต่ว่านอกเหนือจากนั้นจะมีหนังสั้นด้วย ครับผมครับ
ค่ะก็ภายในงานนะคะก็คืออยากจะเชิญชวนให้ทุกคนรับชมกันถ่ายทอดสดทางช่อง
อ่ะ ครับ
7 HD ของเรานะคะในวันที่ 2 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น 2 ชั่วโมง แห่งความสนุกสนานเต็มอิ่มมีความสุขกันอย่างแน่นอนนะคะตั้งแต่เวลา
ครับ
6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะอยากจะฝากด้วยแล้วก็แน่นอนว่าครั้งนี้นะคะ มีอาตุ๋ยกับอาไก่รับหน้าที่เป็นพิธีกรเหมือนเดิมแล้วก็
ครับผม เช่นเคยครับ
ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ครับผม
ก็คือมีเพื่อนๆนักแสดงจากช่อง 7 HD ค่ะ
ครับ
แล้วก็พวกเรา 3 คนด้วยนะคะ จากตัวแทนจากช่อง
ใช่ครับ
7 HD ก็คือเราจะเป็นอีกหนึ่งกำลังในการที่เราจะสุ่มเบอร์โทรศัพท์โทรกลับไปเซอร์ไพรส์ขอบคุณพี่ๆใจดีที่บริจาคให้กับยูนิเซฟด้วย
ครับ ครับ อ๋อ โอ้น่ารักมากเลยนะฮะวันที่2
ค่ะ
กรกฎาคมนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ในงานนะคะจะเจอกับโชว์ของศิลปินพิเศษต่างๆนะคะ ก็จะมีพี่เป๊กด้วยแล้วก็พี่อาตอมนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมี Trinity แล้วก็ศิลปินต่างๆอีกมากมายเลยค่ะ
ใช่ครับผมอ่ะคุณเป๊กกับคุณมิว ฝากอะไรสักนิดนึงฮะถึงวันที่2เอาแค่ประโยคเดียวก็ได้ แบบมาดูกันนะอะไรแบบเนี้ย
โอเค 6 โมงเย็นครับ
บอกเวลานะฮะ ถึง 2 ทุ่มนะ
เจอกัน6 โมงเย็นถึง2 ทุ่มนะครับ กับพวกเรานะครับ แล้วก็ศิลปินอีกมากมายนะครับ มิวไปไหมครับ
คือผมไม่ได้ไปครับ
อ๋อไม่ได้ไป
มิวติดงานไปต่างประเทศครับ
ดูพี่เป๊กเลยครับ
ครับดูได้ทางไลฟ์นะครับ
เราดูไลฟ์ผ่านไลฟ์
ที่
มีช่องเจ็ดมีช่องเจ็ดครับ
ช่อง 7 HD
ผมนี่ลุ้นจนมือสั่นเลย เออ ฮะ แล้วน่ารักก็ต้อง
ต้องกด 35ด้วยนะครับ
support กันเองด้วย นะฮะ ก็ไปดูไลฟ์ผ่านไลฟ์ได้นะครับผมน้องมิวน้องมิวบอกว่าไม่อยู่ฝากไปสักประโยคนึงละกันเชิญชวนหน่อย
อ๋อ โหแค่ line up ศิลปินก็สุดยอดมากๆครับผมทั้งศิลปินและก็นักแสดงที่มาร่วมงานก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้า ต้องบอกว่าไม่เหลือบากกว่าแรงก็ถ้าช่วยน้องๆได้ก็ ร่วมกันช่วยกันนะครับผมเหมือนเราได้ทำบุญร่วมกันด้วย ฝากด้วยนะครับทุกคน
นี่ก็เป็นศิลปิน 5 ท่านนะครับที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ซึ่งก่อนอื่นตอนนี้ยังอยู่ด้วยกันบนเวทีนะแต่ขอเสียงกรี๊ดดังๆแล้วก็เสียงปรบมือนะครับให้ กับ 5 ศิลปินที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ซึ่งต้องบอกว่ามาด้วยใจจริงๆ น่ารักมากๆนะฮะ และสำหรับกิจกรรม The Blue Carpet Show for UNICEF ครั้งที่ 4 นะครับรวมพลังสนุกสร้างสุขเติมฝันไม่ได้มีแค่กิจกรรมในวันนี้และวันที่ 2 กรกฎาคมเท่านั้นนะครับผมตลอดเดือนมิถุนายนนี้มีศิลปินอีกมากมายที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเราในครั้งนี้ผ่านแอปพลิเคชันอย่าง JOOX นะฮะกับกิจกรรมJOOX Room นะครับชื่องาน Teddy Blue JOOX Room Live นะฮะเราจะมีไลฟ์ร่วมกับศิลปินหลายท่านเลยนะครับมาฟังกันให้ดีๆว่าจะมีใครบ้างนะครับผมวันเสาร์ที่ 18 ที่ถึงนี้นะครับผมเวลา 6 โมงถึง 1 ทุ่มพบกับออฟและก็กันนะครับ ส่วนวันจันทร์ที่ 20 นะครับ 6 โมงถึง 1 ทุ่มพบกับ BNK48 น้องน้ำใสมาอยู่แล้วก็น้องเอิญนะครับผมนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีทาง UNICEF นะครับก็จัดกิจกรรมเพิ่มเติมให้ไปพบกับศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบแบบใกล้ชิดด้วยนะฮะเร็วๆนี้กับกิจกรรมชื่อ Teddy Blue Photo Studio นะครับก็จะได้เจอศิลปินเยอะแยะมากมายทั้งน้องอัพน้องปูนออฟโรสกาวรวีนะฮะก็รอติดตามกัน ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนก็น่าจะ happy กันนะครับผมแล้วก็ได้รับความสุขกันอย่างเต็มอิ่มเลยแน่นอนว่าได้รับความสุขแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเนี่ยส่งความสุขกันต่อด้วยนะครับผม วันนี้นะฮะทุกคนยังสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนได้นะครับกับ UNICEF กับ merchandising ของเรา Teddy Blue Collection นะครับผมสามารถเข้าไปทาง www.unicef.or.th นะฮะ /bluecarpet หรือว่า www.centraltime.com/bluecarpet หรือว่าร่วมบริจาคกับ UNICEF นะฮะอีกหนึ่งวิธีก็คือวิธีการโอนสแกนนะฮะผ่าน QR code ของเราใครที่ชมในไลฟ์อยู่ตอนนี้เนี่ยเราขึ้น QR code ให้ซึ่งสามารถช่วยบริจาคได้ช่วยเป็นส่วนหนึ่งกับ UNICEF ได้นะครับผม ก็นอกเหนือจากนั้นนะครับผมก็สามารถไปในเพจ UNICEF Thailand ได้เลยนะฮะแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ยิ่งแบ่งปันยิ่งสุขใจนะครับ แล้วลำดับต่อไปนะฮะก็เข้าสู่ Photo Session เลยแล้วกันนะครับสำหรับศิลปินทั้ง 5 ท่านที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้กับที่ Teddy Blue ของเรานะครับ อีกหนึ่งกล้องนะครับ